สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดอย่าลืมฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ราคาก็สรุปว่าก็จบด้วยการปิดลบนะ ก็ยังเป็นลักษณะของการเคลียร์ volume ในฝั่งแรงซื้อที่เข้ามาเมื่อวันซืนอยู่นะครับ ก็ทำให้ภาพรวมในระยะสั้นเนี่ยมันยังปรับฐานไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าก็ คือ volume มันยังยืนเหนือฐานแนวรับไม่ได้เลย เพราะงั้นผมมองว่าตรงนี้ก็ยังเป็นในลักษณะของอ่าการลุ้นให้มันย่ำฐานเป็น sideway ออกข้างในกรอบแคบๆไป แล้วก็เอ่อยังคงต้องระวังในเรื่องของการปรับตัวลงไปต่อได้อยู่นะครับ เพราะว่าโดยรวมมันยังติดอยู่ในฝั่งของ bearish momentum เนาะแล้วก็กรอบการสวิงของราคาเนี่ยก็แคบลงเรื่อยๆ และต่ำลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองในฝั่ง upside ตอนนี้ยังไม่ต้องไปมองเลยเนาะจนกว่ามันจะมีการปิดบวกขึ้นมาเกินแบบ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน ได้อะไรประมาณเนี้ยเออแบบถ้าเกิดถ้าเกิด rebound กลับขึ้นมาปิดบวกยืนเหนือแนวรับที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ แล้วมายืนแบบ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน ได้อย่างเงี้ยผมมองว่าโอเค โอกาสที่จะเริ่มมองในแง่ของการ rebound กลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านในระยะสั้นเนี่ยก็น่าจะมีมากขึ้น แต่ถ้ายังเป็นซึมๆแบบนี้อยู่ ผมต้องระวังในเรื่องของการปรับฐานนะครับ แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการปรับตัวลงไปต่อได้อยู่ เพราะฉะนั้นยังต้องระวังนะครับ ในแง่ของการถ้ามันปรับลงปรับตัวลงไปต่ำกว่า สามหมื่นสองพันหกร้อย นะครับ ก็อาจจะมีการลงไปต่อที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นก็โดยรวมถ้าถ้าลงไปแตะ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมันก็ไม่ดีตั้งแต่ตั้งแต่หลุด สามหมื่นสองพันหกร้อย แล้วแหละ เพราะว่าเป็นการหลุดแนวรับ เวลากลับขึ้นไปมันต้องลุ้นไงว่ามันจะเฮ้ยมันจะดึงกลับขึ้นไปเป็นลักษณะของ false break แล้วกลับไปยืนแนวรับได้หรือเปล่า แต่ถ้ามันเป็นลักษณะของการกลับขึ้นไปแล้วไป retest แล้วโดน reject ลงมา อันนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นแนวต้านทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็อ่ามันมันก็ต้องระวังหน่อยนะครับ แล้วในกรณีที่หลุดไปต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพันสองพัน อ่า สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เนี่ย ก็มันจะเป็นลักษณะของการเบรกแนวเอ่อเบรก จุดต่ำสุดใหม่ในระยะสั้นเนาะ เบรกลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่ในระยะสั้น แล้วก็อ่าผมมองว่ามันมี potential มากขึ้นที่จะลงไปต่ำกว่า สามหมื่น นะครับ ถ้าเป็นกรณีนั้นนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยก็ยังต้องระวังอยู่ เราจะเห็นได้ว่าภาพรวมเนี่ยราคามันยังมีการปรับตัว slope ลงมาเนาะอาจจะเป็นลักษณะของ sideway กึ่งกึ่ง sideway down นะครับในกรอบ พักตัวระยะสั้น เพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องระวังอยู่นะโดยรวมก็แนะนำว่า ใครที่เล่นสั้นช่วงนี้ก็ ต้องระวังหน่อยแล้วกันเพราะว่าระยะการสวิงของราคาเนี่ยมันแคบลง แล้วก็ระยะการทำกำไรกับในส่วนของระยะการวาง เอส แอล อาจจะ หาจุดเข้าที่ดีได้ค่อนข้างยากเนาะ นะครับ แล้วก็ดูจากแท่ง week ก็ week week นี้ก็เปิด week มาก็มีการปรับตัวลงต่อจาก week ที่แล้วเลยนะ ก็โดยรวมคิดว่าโมเมนตัมยังคงอยู่ในฝั่งของ bearish momentum อยู่ แล้วก็โอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปก็ยังไม่มีให้เห็นในช่วงนี้นะ อย่างน้อยๆต้องกลับมายืนนะครับปิดสัก สามหมื่นห้าพัน เป็นอย่างน้อยนะ แล้วก็อ่าแล้วก็สัก สามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง สามหมื่นหกพัน ประมาณนี้นะครับ ก็ถึงจะมองว่าน่าจะมีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปต่อได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังต้องระวังเรื่องของการเป็นลักษณะของ sideway ย่ำฐานในระยะสั้น หรือต้องระวังเรื่องของการปรับตัวลงไปต่อได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ โอเค ภาพรวมวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ ช่วงนี้ volume มันหายไปเลยเนาะ ช่วงนี้แบบ volume มันแห้งๆนะ ก็ตลาดไม่ค่อยดี ถ้าเล่นยากก็ก็พักผ่อนไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวยังไงคืนนี้มาเจอกันในช่วงของไลฟ์สดเหมือนเดิมนะ ช่วงประมาณ สองทุ่มนะครับ ในหน้าเพจแล้วก็ในเฟซ อ่า ในหน้าเพจ Facebook แล้วก็ในฝั่งของ YouTube นะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคืนนี้ครับผม สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.